ที่ใส่แปรงฟันรูปยูนิคอร์น โมบายมีเสียงจากฝาขวด กล่องเก็บของจิปาถะมีกระจก แล้วก็พาเลทใส่เครื่องสำอาง มาดูไอเดียสุดสร้างสรรค์พร้อมของตกแต่งบ้านสุด unique กันนะ มาดูไอเดียแรกกันเลย นำแผ่นพลาสติกมา จากนั้นวาดรูปปลาแล้วตัดด้วยกรรไกร ทีนี้ นำกิ่งไม้มา แล้วตัดด้านเฉียงที่ เก้าสิบ องศา ทีนี้ก็ติดกาวบนปลาได้เลย นำหมุดปักมา จากนั้นเราสามารถปักหมุดแล้วก็ข้อความดีๆ แขวนปลาไว้ที่กำแพง หรือข้อความแจ้งเตือนว่าวันนี้คุณจะต้องทำอะไร คุณจะได้ไม่ขี้ลืมเหมือนดอลลี่ในการ์ตูนนีโม่ไง ต่อไปนำขวดพลาสติกมา จากนั้นตัดตรงนี้ออก แล้วนำสีมา ทาให้ทั่วแบบนี้แต่เว้นไว้ส่วนนี้นะ แล้วใช้สีเหลืองโดยใช้แปรงโฟม ทาให้ทั่ว ใช้สีน้ำตาลวาดลงไป ทีนี้เราจะมาแต่งหน้ากัน ทาคิ้ว ขนตา ปาก แก้ม แล้วก็ทาลิป ทีนี้เราก็ได้แจกันใส่ดอกไม้ที่มีรูปหน้าของฟรีดาคาโล ทีนี้เราจะมาตกแต่งมงกุฎดอกไม้กัน แล้วเราก็ใส่ดอกไม้เข้าไปเลย เห็นไหมเราได้แจกันแบบสวยๆแบบนี้สุด DIY แล้วล่ะ แค่เราทาสีบนขวดน้ำที่ไม่ใช้แล้ว ก็สามารถเปลี่ยนเป็นของตกแต่งบ้านได้ รู้ไหม เราสามารถทำอะไรได้จากกระป๋องแฟนต้านี้ เรามาดูกันเลยนะ ตัดตูดของกระป๋องออก จากนั้นนำสีมา แล้วติดสีลงไปด้วยกาวร้อน ทีนี้เราจะปักแบบนี้ วางเรียงใกล้ๆกัน แล้วก็เรียงสีเลย แค่คุณจะต้องใส่น้ำลงไป แล้วก็ใส่ดอกไม้ ทีนี้เราก็จะได้แจกันแบบเป็นสีสี ดูสิ สีรุ้งแบบนี้ทำให้บ้านดูสดใสขึ้นเลยนะเฮ้ยสบายตาจัง ถ้าเกิดคุณมีช้อนเก่าๆที่คุณไม่ได้ใช้แล้ว หรือเบื่อมันแล้ว งอช้อนแบบนี้ แล้วก็เอาเปลือกหอยมา จากนั้นก็ติดหอยที่ช้อน แล้วติดช้อนไว้บนฝาผนัง จากนั้นก็วางเทียนลงไปเลย โอ้เราได้อะไรกันนะ ก็เชิงเทียนติดผนังยังไงล่ะ ดูสิ มันสวยแล้วก็น่าใช้สุดๆ บ้านดูโรแมนติกสุดๆเลย เมื่อกี้ช้อนแล้วก็ตามด้วยส้อมต่อ เราจะใช้คีมดัดให้ปลายเป็นแบบนี้ จากนั้นก็มาที่หัวส้อม แล้วก็ม้วนแบบนี้เลย ทีนี้เราจะม้วนให้มีเลเวลที่ต่างกัน ทีนี้เราก็จะได้อะไรเอ่ย คิดออกหรือยัง ก็ที่ห้อยยังไงล่ะ คุณสามารถติดกับผนังแบบนี้แล้วก็ห้อยของได้เลย เราจะเปลี่ยนจานสีเป็นอะไรนั้นมาดูเลย นำจานสีแล้วก็แผ่นกระดาษแข็ง เราจะกรีดส่วนพวกนี้ออก นำแผ่นพลาสติกโฟลเดอร์มา จากนั้นก็ใช้กาวร้อนหยอดลงไปเลย เราจะเจาะรูแบบนี้ตรงกลาง แล้วเราจะเชื่อมทั้งสองให้เป็นแบบนี้ แล้วระบายสีเลย จากนั้นก็ติดด้วยกาว แล้วเราก็จะใส่เมคอัพของเรา มาสคาร่า อายไลเนอร์ glitter หรืออะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ ตอบโจทย์สาวๆสุดๆ ทีนี้เราจะมาบอกคุณว่าคุณสามารถเปลี่ยนกระถางต้นไม้เก่าๆแบบนี้ได้ยังไง เราจะวาดดอกไม้ด้วยดินสอแบบนี้ ทีนี้เราจะวาดยูนิคอร์น ระบายเขาให้เป็นสีน้ำตาล แล้วก็เกสรดอกไม้เป็นสีเหลือง แล้วก็ระบายสีให้สดใส ทีนี้ระบายหูข้างในแล้วก็จมูกเป็นสีชมพู ระบายตาสีดำ จากนั้นติดแผ่นโฟมสีชมพูรอบๆ จากนั้นใส่ทรายสีลงไป แล้วก็ใส่หินวิทยาศาสตร์ ทีนี้ก็วางกระถางยูนิคอร์นข้างๆ ส่วนตรงนี้เราจะเอาไว้วางสบู่ และอีกส่วนหนึ่งเราก็จะปักแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟัน เห็นไหมง่ายแล้วก็น่าใช้สุดๆ ทีนี้เราก็จะได้เซ็ตสำหรับห้องน้ำแล้วล่ะ ต่อไปนั้นให้เราตัดกระดาษแข็งเป็นรูป L ตัวใหญ่ๆ แล้วก็ปริ้นตัวอักษร จากนั้นก็เอาไม้หนีบเล็กๆมา ติดคำว่าเมนูลงไป จากนั้นเราก็จะติดชื่อของวันลงไปเลย แล้วก็ติดแม่เหล็กลงไปที่ด้านหลัง นำแม่เหล็กมาแล้วก็ติดไม้หนีบ ทีนี้วาดรูปเลมอนลงไป แล้วก็ตกแต่งด้วยสีเหลืองแล้วก็สีเขียว ทีนี้จะกลายเป็นอะไรนะ ก็รายการอาหารของสัปดาห์นี้ยังไงล่ะ มันจะช่วยทำให้คุณรู้ว่าคุณจะได้กินอะไร แล้วก็ยังสามารถทำให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องซื้ออะไรเพิ่มเพื่อเข้าตู้เย็นอีกด้วย ต่อไปเราจะใช้แผ่นโฟมแบบนี้ ไม้หนีบใหญ่ แล้วก็รั้วไม้ ตัดให้เป็นรูปแบบนี้ จากนั้นก็เอาไม้หนีบออก แล้วติดครึ่งหนึ่งของไม้หนีบไว้ตรงนั้น ก็ใส่รั้วเลย แล้วเราก็วางถ้วยเข้าไป ทีนี้เราก็ได้อะไรกันนะ ก็ที่วางมือถือ แล้วก็ที่ใส่น้ำตาลยังไงล่ะ ต่อไปนั้นเราจะต้องใช้กระดาษแข็ง แล้วก็กระจกตัดกระดาษแข็งให้เป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ตัดให้เป็นรูปดาว แล้วเจาะรูให้เป็นรูปต่างๆบนกระดาษแข็ง ต่อไปนำสีอะคริลิกมา แล้วก็ระบายให้เป็นสีพาสเทล ให้ใช้สีฟ้า สีน้ำเงินแล้วก็สีม่วง จากนั้นหยดสีขาวให้เป็นรูปดาวแบบนี้ ทีนี้เราก็ระบายสีที่ดวงดาวด้วยนะ ทีนี้เราจะติดกาวสองหน้าที่ด้านหลังของกระจก แล้วติดพระจันทร์ลงไป ว้าว กระจกแห่งความงามจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีไม่รู้ แต่รู้ว่าเราเนี่ยสามารถใส่สร้อย ใส่กำไล ใส่แหวน หรือว่าใส่นาฬิกา หรือว่าใส่ตุ้มหูได้ด้วยนะ ว้าว ใส่ของได้เยอะเลย เราสามารถส่องกระจก แล้วก็ใส่เครื่องประดับได้ด้วย ถ้าคุณกำลังรีบแต่งตัวแล้วล่ะก็ แต่งหน้า เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องประดับได้เลย ต่อไปกันเลยนะ เราจะใช้ฝาจีบ แล้วก็ไม้ไอศครีม ติดไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้ โดยใช้กาวร้อน ทำสองอัน จากนั้นติดให้เข้ากัน ทีนี้บีบฝาจีบโดยใช้คีม แล้วก็ใช้ลวดเคลือบพลาสติกมา ทีนี้ร้อยฝาจีบแล้วก็ไปมัดเข้ากับไม้ไอติม ร้อยเข้าไปเรื่อยๆ ดูสิ ร้อยให้หมดเลยนะ ทีนี้เราจะมาระบายสีกัน ทีนี้เราจะมาตกแต่งอีกเล็กน้อย ดูสิ เมื่อเราเปิดประตู เราก็จะรู้ว่าใครมาหรือใครกำลังออกบ้าน ว้าว นี่มันเหมือนกลิ่งเลยนะเนี่ย และนี่ก็คือโมบายสุด DIY ที่คุณสามารถทำได้ บอกได้เลยว่าเจ้าเนี่ยจะทำให้บ้านของคุณดูดีขึ้นเยอะเลย มาดูกันดีกว่าว่าจุกไวน์แบบนี้สามารถเปลี่ยนไปเป็นอะไร เพ้นให้เป็นสีฟ้า จากนั้นโรย glitter ทีนี้เราจะจุ่มจุกเข้ากับ glitter ถ้าอยากให้ glitter ดูแวววาวมากขึ้น เราจะต้องใช้สีขาว paint ก่อน จากนั้นเจาะรูด้วยที่เจาะรู แล้วนำสกรูมา ทีนี้ถ้าที่จับลิ้นชักของคุณหลุดหายหรือว่ามันหัก คุณสามารถใช้วิธีสุด DIY แบบนี้ได้ ดูสิ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อที่จับใหม่ ถ้าคุณสามารถทำได้ตามใจชอบคุณเลย หากคุณมีเชิงเทียนที่มันดูแบบว่า เออเศร้าเกินไป งั้นเรามาเปลี่ยนกันดีกว่าเนอะ เราจะต้องใช้เชิงเทียน แล้วก็ดินโพลิเมอร์ ปั้นให้เป็นลูกกลมๆ จากนั้นก็บีบแบบนี้ แล้วก็ปั้นให้เป็นแบบนี้เลย ทีนี้เราก็ติดไว้ที่เชิงเทียน แล้วเราก็ปั้นให้เป็นใบ จากนั้น ก็พันก้านดอกสีเขียวแบบนี้ ดูสิ เปลี่ยนจากเชิงเทียนที่ดูเศร้าเศร้า คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นมืออาชีพในการแปลงโฉมของเก่าให้เป็นของใหม่ เพียงแค่ใช้จินตนาการของคุณ คุณชอบไอเดียแต่งบ้านของเราไหม อย่าลืมคอมเมนต์นะ ว่าไอเดียไหนที่คุณอยากจะประดิษฐ์มากที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดไอเดียสุดสร้างสรรค์แบบนี้จาก Troom Troom Select